วันนี้จะมาทำอะไรคะ
เปิดคอลลาเจนค่ะ
ซื้อมาละเท่าไหร่เนี่ย
นี่
สิบแปดปะ
สิบเอ็ดบาท
อันไหนแกะให้เพื่อนดูหน่อย
อันนี้เพื่อนที่โรงเรียนเคยเอามาให้กินแล้วที่โรงเรียน
ไข่
ชมพู
อ๋อ
หลายอันด้วยแต่หนูกินหมด
จริงเหรอ เขาให้กินวันละอันไม่ใช่เหรอ
ที่โรงเรียน ใช่ ที่โรงเรียนหนูกินวันละอัน หนูลืมเอาออกจากกระเป๋าหนูก็เลยหยิบมากินวันละอัน
อ๋อ อ๋อ ทำยังไงบ้าง อันดับแรก นี่เปิดอันนี้ก่อน ใช่ไหม
ค่ะ
ยกขึ้นสูงๆหน่อยมองไม่เห็น เปิดอะไรก่อน
เปิดอันนี้ก่อน
อืม แล้วก็ทำไง
อุ้ย อันเยอะไป
ต้อง ต้องกินน้ำออกก่อนไหม หรือว่า
ไม่ปกติเพื่อนก็ปล่อยให้มันล้นเลย
เออ
กดจะได้ไหม แม่หนูไม่มีแรง
เอากด
กดไม่ได้
กินน้ำออกก่อน มันถึงจะกดได้ เออ เอาลองดู ปิดใหม่ แล้วก็กด อืม
สีชมพู มันบอกว่าก็ต้องขยับอะ
วันนี้มาทำอะไรคะเนี่ย
รีวิวคอลลาเจน
ไม่ มาว่ายน้ำ แล้วก็ซื้อคอลลาเจนมากิน อื้อหือ
อร่อยนะ
ลองชิมดูก่อน
อร่อย หนูเคยกินกับเพื่อนแล้ว
อืม
อ๋อขอตรงนี้
อืม
อร่อย
ไหน แม่ชิมหน่อย
ได้ เหมือนรสสตรอเบอรี่มันจะเป็นเปรี้ยวหวานหวาน
อืม อะไรก็กิน
เวลาหนูกินอ่ะ หนูก็จะแกะอันนี้ออกมา
อืม แล้วใช้ฝาเดิมปิดได้ไหม
ไม่ใช่ฝานี้ปิด
อืม
ปกติหนูขี้เกียจไง ปกติที่อยู่ที่อะไรนะ อยู่ที่เข้าค่ายลูกเสือ หนูขี้เกียจหนูปิดแล้วก็ไม่ต้องเอานี้ออกหนูเอานี้ออกอย่างเดียว แล้วก็ใช้ฝานี้ไปปิดไปเลย
อืม
เพื่อนหนูก็ทำอย่างนี้เพราะว่า อันนี้อันนี้ไม่ต้องใช้แล้ว เปิดปุ๊บโยนทิ้ง แล้วก็ใช้อันนี้แทนเลย
อืม ไปไปเล่นน้ำได้แล้วไปเดี๋ยวหมดเวลานะ บ๊ายบายกัน
อยากให้น้องว่ายน้ำ
บ๊ายบายกัน